ลูกเขยขี้เหนียวกับแม่ยายใจดี ไก่ขันดังลั่นอยู่ท้ายหมู่บ้าน บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่เงียบๆท่ามกลางทุ่งนา แม่เฒ่าทองคำอายุเจ็ดสิบกว่า นั่งขัดฟืนอยู่ใต้ถุนบ้าน เธอพูดกับตัวเองเบาๆ บักคิดมันไปไสอีกแล้ว มื้อนี้บ่ได้กินเขาอีกแน่ เธอเหลียวมองหม้อข้าวเปล่า ในใจก็คิดถึงลูกสาวและลูกเขย ลูกสาวชื่อแอน ทำงานร้านเสริมสวยในตลาด ส่วนลูกเขยชื่อบักทิด เป็นคนขี้เหนียว ขี้เหนียวแบบที่ว่าข้าวสารเม็ดเดียวแกบ่ยอมให้แม่ยาย วันนั้นแอนกลับมาบ้านพร้อมบักทิด แม่เฒ่ายิ้มดีใจรีบลุกไปต้อนรับ ลูกเอ้ย มื้อแลงนี้อยู่กินข้าวนำแม่แน่เด้อ แอนยิ้ม จ้าแม่ แต่บักทิดทำหน้าเบ้ เฮาหูบ่แม่ก็ขอหยังอยู่เรื่อยเลย เปลือง แม่เฒ่าชะงัก ใจหายวูบ แต่ยิ้มฝืนๆ โอ้ย แม่บ่ได้อยากได้หยังหลายดอกลูกเอ้ย แค่ได้เห็นหน้าก็ดีใจแล้ว บักทิดเหลือบตา บ่ต้องเฮ็ดหลาย เฮามาบ่ได้เอาอะไรมาให้นำดอกนะ แอนตีแขนผัวเบาๆ อย่าสิพูดแบบหน้าต่อหน้าแม่เนาะ แม่เฒ่ายิ้มฝืน แล้วเดินไปเก็บผักในสวน เธอพูดกับตัวเองเบาๆอีกครั้ง ลูกเขยคือจังนี่เนาะ แต่ก็ยังดีที่ลูกสาวยังฮักแม่อยู่ ขณะที่เธอเด็ดผัก น้ำตาก็ไหลเงียบๆบนใบหน้าเหี่ยวย่น จบบรรทัดนี้ด้วยคำว่า แม่บ่เคยคิดหวังสิ่งใดจากลูก นอกจากความฮักแท้ๆเท่านั้นเด้อ วันต่อมาแม่เฒ่าทองคำตื่นแต่เช้า เธอหุงข้าวใส่บาตรและเตรียมแกงผักหวานไว้หม้อหนึ่ง พอใกล้เที่ยง แอนกับบักทิดก็นั่งอยู่บนบ้าน กลิ่นแกงหอมโชยขึ้นไปถึงบนเรือน แม่เฒ่าตะโกนเบาๆ บักทิด แอน ลงมากินข้าวนำแม่นะลูก แอนตอบเสียงใส จ้าแม่ ทิดมองหน้าเมียแล้วกระซิบ อย่าไปกินของแม่หลาย มื้อนี้สิไปซื้อหมูปิ้งกินที่ตลาด แอนพูดเบาๆ แต่แม่เฮ็ดไว้ให้ กินนำกันแน่ บักทิดเบ้ปาก ของฟรีก็คือของบ่ดี เฮาก็กิน แม่เฒ่ายืนรอใต้ถุนบ้าน เธอถือจานข้าวสองใบ กับน้ำพริกเล็กๆหนึ่งถ้วย เธอมองขึ้นไปบนเรือน แต่ก็ไม่มีใครลงมา เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ใจแม่มันอยากให้ลูกได้อิ่มจากมื้อของแม่แน่ แต่ลูกเขยก็บ่เอา เสียงหม้อแกงค่อยๆเย็นลง พร้อมกับหัวใจของแม่ที่เงียบงัน พอตกค่ำแอนลงมาหาแม่ เธอพูดเบาๆ แม่ ทิดมันไปบ้านเพื่อนบ่ได้มากินข้าว แม่เฒ่าฝืนยิ้ม บ่เป็นหยังลูก แม่กินคนเดียวได้ เธอตักแกงใส่จานแล้วยื่นให้ลูกสาว เอาไปกินนำแน่ บ่ต้องสนใจพ่อทิดดอก แอนรับจานไว้ น้ำตาเธอรื้นขึ้นมา ขอบคุณแม่หลายเด้อ แม่เฒ่ายิ้ม ข้าวแกงของแม่มันอาจบ่มีหมูมีเนื้อ แต่มีฮักอยู่เต็มหม้อเด้อ ประโยคสุดท้ายในตอนนี้คือ แม่อาจจน แต่ใจแม่บ่เคยขี้เหนียวกับลูกเลย แม้แต่น้อย หลายวันผ่านไป แม่เฒ่าทองคำเริ่มป่วย เธอมีไข้สูง ไอแรง และเบื่ออาหาร แอนโทรบอกบักทิดให้พาไปหาหมอ แต่เขาพูดเสียงแข็ง สิให้เขาเสียเงินพาแม่ยายไปหาหมอ มันคุ้มบ่ แอนนิ่ง พูดไม่ออก น้ำตาเธอไหลเงียบๆ แม่เฒ่าที่นอนฟังอยู่หลังม่าน ได้ยินทุกคำชัดเจน เธอหลับตาแน่น กลั้นน้ำตาไว้ คืนนั้น แอนเอาน้ำอุ่นมาเช็ดตัวให้แม่ เธอกระซิบเบาๆ แม่ ให้อภัยทิดแน่เด้อ แม่เฒ่ายิ้มอ่อน แม่บ่เคยโกรธเขาดอกลูก แม่เสียใจที่เป็นภาระ รุ่งเช้า แม่เฒ่าหยิบผ้าถุงเก่าๆใบหนึ่งออกมา ในนั้นมีเงินสามร้อยบาท เป็นเงินเก็บจากการขายผักทีละน้อย เธอถือมันเดินไปหาแอน เอานี่ไปพาแม่ไปหาหมอเนี่ยลูก แม่ยังอยากอยู่เบิงเจ้าหลานอยู่ แอนมองเงินแล้วน้ำตาไหล แม่ ฮู้บ่ว่าเงินนี่มันมีค่ากว่าเงินล้าน แต่บักทิดกลับหัวเราะ เงินสามร้อยเฮาเสียค่าน้ำมันยังบ่พอเลย แม่เฒ่านิ่ง ไม่พูดอะไร เธอเดินกลับไปนั่งเงียบใต้ต้นมะม่วง สายลมพัดเบาๆ ใบไม้ปลิวร่วงลงตรงตักเธอ เธอกอดผ้าถุงแน่นแล้วพึมพำ เงินนี่แม่เก็บไว้เผื่อลูกยามลำบาก แต่วันนี้มันกลับเป็นค่าชีวิตของแม่เอง เย็นวันนั้น แอนตัดสินใจยืมเงินเพื่อนบ้าน พาแม่ไปคลินิกเล็กๆในตลาด หมอพูดเบาๆหลังตรวจเสร็จ โชคดีที่พามาทันครับ ถ้าช้าอีกนิด ปอดอักเสบจะลามจนเป็นอันตราย แอนจับมือแม่แน่น แม่เฒ่าหันมามองแล้วพูดเบาๆ บุญของแม่ที่ยังมีลูกแท้ๆอยู่ข้างๆ ค่ารักษาทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบ บาท แอนยื่นเงิน สามร้อย ของแม่ รวมกับเงินที่เธอมี แล้วยืมจากเพื่อนอีก สอง ร้อย แต่บักทิดนั่งรออยู่บนรถ ไม่แม้แต่จะเดินลงมาดูแม่ยาย ขากลับแม่เฒ่านั่งเงียบหลังรถกระบะ เธอมองทุ่งนาที่เคยปลูกข้าวกับพ่อของแอน น้ำตาไหลช้าๆ บ่มีคำใดออกจากปาก จบตอนด้วยคำพูดนี้ แม่บ่ได้เสียใจที่ลูกเขยบ่ให้เงินแม่ แต่แม่เสียใจที่เขาบ่เห็นค่าแม้แต่ชีวิตของแม่ วันนั้นเป็นวันเกิดของแม่เฒ่าทองคำ เธออายุครบ เจ็ดสิบสอง ปี เธอตื่นแต่เช้า กวาดลานบ้าน หุงข้าวเหนียว ตำข้าวเบื่อไว้ทำข้าวจี่ เธอพูดกับตัวเอง อยากให้ลูกกับหลานได้กินฝีมือแม่อีกสักมื้อ แอนเดินลงมาเห็นแม่เตรียมของ แม่สิทำหลายไปไดน้อพักแน่ก็ได้ แม่เฒ่ายิ้ม มื้อนี้วันเกิดแม่ แม่อยากเฮ็ดให้เจ้ากิน แอนนิ่งไปครู่ แล้วก็ยิ้ม แม่ แม่ เดี๋ยวข่อยสิซวยปิ้งข้าวจี่เอง แต่บักทิดนั่งอยู่ในบ้าน เปิดมือถือเล่นเกม ไม่แม้แต่จะพูดอะไรสักคำกับแม่ยาย จนแอนเอ่ยขึ้นเบาๆ ทิด มื้อนี้วันเกิดแม่เด้อ พูดนำแม่น่ะสิ บักทิดตอบทันที เฮาบ่ได้สนิทกับเขา ข่อยบ่ฮู้สิเว้าหยังดอก แอนหน้าเสีย แม่เฒ่าได้ยินทุกคำจากข้างล่าง แต่เธอยิ้ม แม้ในใจเจ็บ บ่ายวันนั้น แม่เฒ่าหยิบกล่องผ้าเก่าๆมาเปิด ในนั้นมีสร้อยทองเส้นหนึ่งที่พ่อของแอนให้ไว้ก่อนตาย เธอพูดเบาๆ แม่เก็บไว้นานแล้ว มื้อนี้แม่อยากยกให้แอน แอนตกใจ แม่ มันคือของสำคัญของแม่ บ่ต้องยกให้ดอก แม่เฒ่ายิ้ม แม่แก่แล้ว ของมีค่าคือใจลูก แม่อยากให้ของสิ่งนี้อยู่กับคนที่ฮักแม่แท้ๆ แอนรับไว้ทางน้ำตา ขอบคุณแม่เด้อ คืนนั้น แม่เฒ่านอนมองพระจันทร์ผ่านหน้าต่าง เธอพึมพำเบาๆ วันเกิดปีนี้แม่บ่ได้ของขวัญจากลูกเขย แต่แม่ได้ใจจากลูกสาว มันก็พอแล้ว เช้าวันถัดมา แม่เฒ่าหายไปจากบ้าน แอนตกใจ รีบวิ่งไปหาทั่วหมู่บ้าน จนสุดท้ายมีเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งบอกว่า เห็นแม่เฒ่าเดินไปทางวัดเมื่อตอนเช้า แอนรีบตามไปทันที เมื่อไปถึงศาลาวัด แม่เฒ่านั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นโพ เธอพนมมือแนบอก หลับตาแน่น มีน้ำตาไหลอาบแก้ม และเสียงแผ่วเบา ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ข้าเกิดมาอีก แต่ขออย่าได้มีลูกเขยแบบนี้อีกเลย แอนได้ยินทุกถ้อยคำ เธอเดินเข้าไปนั่งข้างแม่ โอบกอดแม่เฒ่าแน่นๆ แม่เฒ่าพูดเสียงเบา แม่บ่โกรธดอกลูก แค่แม่ เหงา แอนร้องไห้ไม่หยุด เธอกระซิบเบาๆ แม่ ต่อให้คนอื่นบ่เห็นค่าแม่ แต่หนูสิอยู่ข้างแม่ตลอดไป
สิ้นประโยคสุดท้ายของตอนนี้ แม่นะอาจแก่ อาจจน แต่อ้อมแขนแม่ยังอบอุ่นที่สุดในโลกเด้อลูกเอ้ย
สามวันผ่านไป แม่เฒ่าทองคำล้มป่วยอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าเดิม ไอแรง หายใจไม่ทัน ตัวร้อนจนแทบจับไม่ได้ แอนรีบพาแม่ไปโรงพยาบาล เธอร้องไห้ตลอดทาง แม่ อดทนแน่เด้อ เดี๋ยวสิถึงโรงพยาบาลแล้ว แต่บักทิดยังคงนั่งกอดอกบนรถ สีหน้าไม่ทุกข์ร้อน เขาพูดกับตัวเอง เวรกรรมแท้ เสียเงินอีกแล้ว ถึงโรงพยาบาล หมอรีบหามแม่เข้าไปในห้องฉุกเฉิน แอนยืนพนมมือ เธอร้องไห้จนตัวสั่น ขอให้แม่ปลอดภัย อย่าเป็นอย่างเลย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป หมอเดินออกมาช้าๆ แววตาเศร้า หมอพูดเบาๆ แม่คุณอาการหนักมาก หัวใจอ่อนแรง ต้องอยู่ ไอ ซี ยู อย่างน้อยสามวัน แต่ค่ารักษาอาจสูงหน่อยนะครับ แอนพยักหน้า ขอให้แม่รอด เงินหนูหายืมได้ค่ะ แต่บักทิดพูดเสียงดัง สิเป็นอย่างนักหนา คนแก่แล้วบ่ต้องรักษาก็ได้ เปลืองเงิน ทุกสายตามองมาที่เขา แอนหันไปมองหน้าสามี น้ำตาไหลเต็มแก้ม เธอพูดช้าๆ ถ้าทิดคิดจังซี่ ทิดบ่ต้องมาอีก ข่อยสิเฮ็ดทุกอย่างคนเดียว บักทิดเงียบไป หันหลังเดินออกจากโรงพยาบาล ไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง คืนนั้น แอนนั่งเฝ้าแม่ในห้อง ไอ ซี ยู เธอจับมือแม่แน่น พูดเสียงเบา แม่ อย่าทิ้งหนูเด้อ หนูยังอยากพาแม่ไปเบิ่งหลาน โตสิคอดอีกบ่โดนนี่ แต่แม่เฒ่าไม่ได้ตอบ เครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะเดียวในห้องเงียบๆ รุ่งเช้า หมอเดินมาหาแอนอีกครั้ง เขาส่ายหน้าเบาๆ เราทำดีที่สุดแล้ว แต่หัวใจของท่านมันเหนื่อยเกินไป โลกของแอนหยุดหมุนทันที เธอทรุดตัวลงร้องไห้ข้างเตียง เธอพูดกับแม่ทั้งน้ำตา แม่ยังบ่ทันได้พาแม่ไปเที่ยวเลย แม่ยังบ่ทันได้เห็นหน้าหลาน แม่เฒ่านอนนิ่ง ไม่ตอบอีกต่อไป ข่าวการเสียชีวิตของแม่เฒ่าทองคำกระจายไปทั้งหมู่บ้าน ผู้คนพากันมาช่วยงานศพ แต่บักทิดกลับไม่ยอมมาร่วมงาน เขานั่งอยู่ที่บ้าน เล่นมือถือตามเคย พูดแค่คำเดียว กะตายไปแล้วเฮ็ดหยังได้อีก วันเผาศพ แอนยืนถือโกศอาเฒ่าของแม่ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอกระซิบเบาๆ แม่บ่ต้องห่วงเด้อ ลูกสัญญา สิเลี้ยงลูกให้ดี สิฮักให้เท่าที่แม่เคยฮักลูก เสียงลมพัดแรงเหมือนคำตอบจากฟ้าดิน ประโยคสุดท้ายของตอนนี้คือ แม่ ถึงแม้วันนี้แม่สิจากไป แต่ใจแม่ยังอยู่กับลูกตลอดไปเด้อ หลังจากงานศพแม่เฒ่าทองคำ แอนก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เธอไม่พูดกับบักทิด ไม่ยิ้ม ไม่อ้อน ไม่แม้แต่จะทำกับข้าวให้เหมือนแต่ก่อน บักทิดเริ่มรู้สึกว่า บ้านมันเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงแม่ยายเรียกกินข้าว ไม่มีเสียงใครตำข้าวอยู่ใต้ถุนบ้านอีกต่อไป วันหนึ่ง บักทิดเปิดลิ้นชักเก่าในบ้าน เขาเจอกระดาษแผ่นหนึ่ง เป็นลายมือแม่เฒ่า เขียนเอาไว้ก่อนตาย ลูกทิด แม่อาจบ่ได้พูดดีๆกับเจ้าบ่อยนัก แต่แม่ก็อยากให้เจ้าฮู้ว่า แม่ขอบใจที่เจ้ามาเป็นผัวของลูกสาวแม่ ถึงเจ้าบ่เคยให้แม่อีหยังเลย แต่แม่ก็ยังยิ้มได้ พอแม่เห็นเจ้าดูแลลูกแม่ ถึงจะบ่หมดหัวใจ ถ้าวันใดเจ้าคิดถึงแม่ ให้เจ้าหยุดแล้วฟังเสียงใจตัวเอง ว่ามันเคยฮักไผนอกจากตัวเองบ้างหรือยัง บักทิดอ่านไป มือสั่น น้ำตาร่วง เขานึกถึงวันที่แม่เฒ่าเคยหิ้วข้าวขึ้นไปให้ วันที่แม่เคยยกเงินสามร้อยให้รักษาตัวเอง วันที่แม่เอาสร้อยทองให้แอน ทั้งที่ตัวเองแทบไม่เหลืออะไร แต่เขากลับตอบแทนด้วยคำว่า เปลือง กับน้ำเสียงเย็นชาทุกครั้ง เขานั่งนิ่งอยู่นาน เงียบเหมือนโลกทั้งใบว่างเปล่า ในคืนนั้น แอนเดินเข้ามาเก็บกระเป๋า เธอพูดสั้นๆ ทิด ข่อยสิพาลูกไปอยู่บ้านแม่ สักพัก บักทิดเงยหน้ามอง น้ำตาเขาคลอเบ้า แอน อยู่ก่อนแน่ เฮาขอโทษ แอนไม่พูด เธอเดินผ่านหน้าเขาไปช้าๆ อุ้มลูกน้อยที่เพิ่งคลอดได้สองเดือน ออกไปจากบ้าน เหลือเพียงความเงียบ และรูปแม่เฒ่าทองคำที่แขวนไว้กลางฝา
บักทิดนั่งทรุดลงตรงนั้น น้ำตาไหลเงียบๆ เขาหันไปมองรูปแม่เฒ่าแล้วพูดเบาๆ แม่ ตูข่อยมันบ่ดีเอง มื้อนี้ข่อยเหลือแต่ความว่างเปล่าที่โตเคยเติมให้เต็ม เขาหยิบข้าวเหนียวใส่จาน ปิ้งข้าวจี่ด้วยมือของตัวเองครั้งแรก แล้วยกวางไว้หน้ารูปแม่ เขาพึมพำเบาๆ มื้อนี้แม่กินนำข่อยแน่เด้อ ข่อยสิจำข้าวจี่ฝีมือแม่ไปตลอดชีวิต วันเวลาเปลี่ยนไป บักทิดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มไปช่วยงานวัด เริ่มไปเยี่ยมหลานบ่อยขึ้น เริ่มพูดจาดีขึ้น เริ่มหัดทำกับข้าวให้ลูกเมียกิน แต่ไม่มีโอกาสให้ขอโทษแม่เฒ่าอีกแล้ว ไม่มีมือเหี่ยวๆให้จับ ไม่มีเสียงเรียก บักทิด มากินข้าวแน่ อีกต่อไป สุดท้ายของเรื่อง บักทิดนั่งเงียบอยู่หน้าบ้าน มองทุ่งนาที่ลมพัดผ่าน เสียงเขาพึมพำกับสายลมเย็นๆ แม่ ข่อยฮู้แล้วว่า คนบางคนมีค่าตอนที่บ่มีเขาอยู่แล้ว